พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ คำตรัสสอนของพระพุทธองค์ ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรม 3 อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลาย 3 ประการเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย 3 ประการเหล่าไหนเล่า 3 ประการคือ โลภะ ความโลภ เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โทสะ ความคิดประทุษร้าย เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โมหะ ความหลง เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหัก ที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดี เก็บงำไว้ดี อันบุคคลหว่านไปแล้วในพื้นที่ซึ่งมีปริกรรมอันกระทำดี แล้วในเนื้อนาดี อันหนึ่ง สายฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ภิกษุทั้งหลาย เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงถึงซึ่งความเจริญ งอกงาม ไพบูลย์โดยแน่นอน ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น คือ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะ เกิดจากโลภะ มีโลภะเป็นเหตุ มีโลภะเป็นสมุทัย อันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าเป็นไปอย่างในอัปปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโทสะ เกิดจากโทสะ มีโทสะเป็นเหตุ มีโทสะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้น ย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอัปปรปริยายะก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโมหะ เกิดจากโมหะ มีโมหะเป็นเหตุ มีโมหะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะก็ตาม ภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แล เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด แก้กรรม หน้าที่ 6 ถึง 8